เพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะ หลากหลายมากๆเลยอะ หมุนรอบเหมือนเดิมนะคะลูก โอ้พี่ชมีหมุนแล้วไหนหมุนรอบลูกหมุนรอบ อีกลูก โอ้อะไรอะ
นี่จะรีวิวไข่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ตอนเย็นนะคะสองสาววิชมีกับน้องมินดาจะไปไหนลูก
ไข่
โอ้โหสองสาวเตรียมพร้อมมากค่ะจะไปหมุนไข่กันที่เซเว่นนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่เซเว่นค่ะไปกันเลยเย้ <laughs> มาแล้วค่ะพี่เฌอมีกับพ่อจ๋า
ไปอ่ะ
อ่าน้องมินดาขึ้นรถค่ะเรา ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆบรรยากาศตอนนี้ดีมากๆค่ะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะอากาศเย็นสบายเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆมันก็จะมืดเร็วมากแม้ว่าตอนกลับเนี่ยเราต้องมืดแน่ๆเลยค่ะนี่เราก็ออกมาเส้นด้านนอกแล้วนะคะดูท้องฟ้าค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ ดูสิคะน้องควายของเราค่ะนอนแช่น้ำอย่างสบายใจยังไม่เข้าบ้านกันเลยค่ะโอ้ยดูสิคะน่าอิจฉาจริง นี่ถนนโล่งสบายมากเลยนะคะรถไม่เยอะรถไม่ติดเหมือนในเมืองนะคะบรรยากาศชนบทบ้านนอกค่ะนี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่สี่แยกโคกสูงนะคะซึ่งสี่แยกโคกสูงเนี่ยเป็นจุดที่เจริญที่สุดนะคะในตัวโคกสูงเลยค่ะมีเซเว่นบิ๊กซีโลตัสซีเจมีหมดค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวสองสาวจะพาเพื่อนๆไปหมุนไข่กันค่ะวันนี้ ถึงสี่แยกแล้วค่ะโอ้ยไฟเขียวพอดีพ่อเลี้ยวฉลุยไปเลยค่ะเพื่อนๆอ่านี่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 ถึงเซเว่นแล้วค่ะถึงเซเว่นแล้วค่ะ นี่ค่ะตลาดตอนเย็นนะคะบรรยากาศตอนเย็นค่ะคึกคักมากค่ะ <laughs> อ่ะถอดแว่นก่อนลูก <laughs> โอ้ยดูสองสาวค่ะเพื่อนๆนี่เขามาเติมตู้ไข่เติมใหม่ๆเลยแบบโอ้ยเต็มมากโอ้ยสองสาวตื่นเต้นมากเลยแม่มีจำกัดนะคะเอาคนละสองใบนะคะ
เอา
อ่าเพราะใบละสิบบาทไง
แล้วนี้ได้ไหม
ได้ลูกได้เหรียญไหนก็ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวมินดาจ๋าเดี๋ยวพี่ชะมีทำให้ดูอ่าหยอดไปแล้ว ลงไหมลูกลงมาไหม อ๋อต้องอ่าหมุนรอบนะคะได้หนึ่ง
หมุนรอบไปเลย
อันนี้ของลินดา
แล้ว อ่าของมินดาเดี๋ยวพี่พี่ทำให้อ่านี่ของใครเอ่ยของมินดาอีกทีไหมคะเอาทีละคนไปเนาะ อ่าให้มินดาอีกใบหนึ่งหมุนหมุนรอบเลยลูกรอบเลยจ้ะ
ลายลงไง
สุดเลยลูกหมุนขึ้นอีก
มีลายลงไง
เออขึ้นอีกขึ้นอีกลูกขึ้นอีก
หมุนอีกอีก
เออมันจะกิ้งลงมาอ่ามินดา โอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวลาบูบูอ่ะให้น้องถือให้น้องถือรอลูกให้น้องถือรอเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันที่บ้านให้น้องถือรอเดี๋ยวกดอีกสองใบค่ะนี่เหลืออยู่
ไม่ได้ยับเราอ่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่กดให้ลูกอ่ะ อ่ะหยอดเหมือนเดิมลูก
แม่
อ่า หมุนรอบเลยลูกวงกลมเลยค่ะหมุนรอบเลยลูกขึ้นมาอีกเอออีกโอ้โอเคได้อะไรเอ่ย โอ้ได้อะไร โอ้ยรถโค้กรถโค้กกระป๋องกระป๋องน้ำโค้กแต่ว่าเป็นรถเป็นรถเป็นล้อด้วย
กระเป๋าน้ำสุดา แม่รักได้สีขาวจ๋าต่อ
ดู ใช่ค่ะ
ต่อไปพอที่จะกดให้ไหม
อ่ะ อ่ะอีกหนึ่งอันนี้ให้น้องใช่ไหมคะ โอ้ยดูเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะหลากหลายมากๆเลยอ่ะ หมุนรอบเหมือนเดิมนะคะลูก โอ้พี่ชมีหมุนแล้วไหนหมุนรอบลูกหมุนรอบ อีกลูก โอ้อะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยอะไรเอ่ยพวงกุญแจอุ้ยลาบูบูคนละตัวเลย
ไม่ได้ลาบูบู ลาบูบูผู้หญิง
อ่าน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งลาบูบูกับคนละตัวนะลูกนะอุ้ยเพื่อนๆขาดูสิมีทั้งกระต่ายชินจัง
แม่นี่ลาบูบูที่พอดีให้
อุ้ยลูกบอล เฮ้ยเชอมีมีโดเรมอนด้วย
วิ่งรถไฟ
เห็นไหมคะเห็นพี่ม่อนไหม ไหนรถไฟอ่ะรถไฟน่ารักมากเลย
แม่ ลาบูบูใส่หมวก
นี่รถไฟสีเขียว โอ้ยนี่อันนี้มาริโอ
แม่มีพี่มันอีกนี่ไง
เชอมี
วิ่งลูกบอล
เชอมีมาริโอน่ารักมาก
แม่จ๋าลูกบอล
เห็นไหมคะ ไหน
ลูกบอล
อ่าลูกบอลเยอะเลยแม่เห็นลูกบอลเยอะมากหลายสีด้วย นี่อุ้ยอะไรอะเพื่อนๆแบบเยอะแยะมากอุ้ยเด็กๆจ๋า
แม่ อันนี้พี่โดเรมอนอีก
<laughs> ใช่โดเรมอนเยอะมากนี่พี่ชินจังคิ้วหนาเลยนะคะพ่อได้ได้ลาบูบูสองตัวนะจ๊ะพ่อ
ไหนอ่ะ
<laughs> นี่ไงคะพี่ชินจังเนี่ยลูก โอ้ยเด็กๆดีใจกันใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูที่บ้านกันโอเคไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างจะน่ารักขนาดไหนอ่ะเพื่อนๆตามไปกันที่บ้านเลยค่ะไปกันเลยบ๊ายบายค่ะตู้ไข่โอเค
แล้วแว่นตาล่ะ
นี่นี่เราเก็บใส่ช่องรถไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเรา
แว่นตา
เราจะไปแกะกันที่บ้านนะคะอ่ะแว่นตาลูกใส่แว่นตาให้เรียบร้อย
ตาอยากเอาแว่นตา
กันลมนะคะมินดาเอาใส่เลยนี่พี่สาวของเราใส่แล้วอามินดาใส่ อุ้ยเสียบเสียบหูไหนไว้บนหูมินดาไว้บนหู <laughs> เอาใส่ไว้บนหูสิจ้าคนสวย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงจ๊ะเออนั่นแหละลูกเดี๋ยวกันลมกันแมลงเข้าตานะคะเราขี่มอไซค์มาตอนเย็นคือแบบแมลงกำลังเยอะอะค่ะเพื่อนๆ
อ๋อไม่แว่นตา
อ่า ค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนี่ เดี๋ยวเรามากดกันใหม่นะคะวันหน้านะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะถนนเปิดไฟเรียบร้อยค่ะช่วงแบบนี้รถจะเยอะหน่อยนะคะนี่ต้องคอยระวังค่ะตรงแยกไฟแดงนะคะ ดีนะคะที่บ้านเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากเซเว่นค่ะเพื่อนๆ ขับรถกลับก็แป๊บเดียวค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้แวะที่อื่นอีกนะคะ ไม่งั้นคิดว่าค่ำแน่ๆค่ะ นี่โอ้ยบรรยากาศตอนนี้คือต้องบอกว่าเริ่มเย็นแล้วนะคะเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แบบรับลมสบายๆค่ะ แต่ว่าอากาศเนี่ยคือเย็นแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้จะคิดถึงเทศกาลอื่นไม่ได้เลยนะคะ นอกจากลอยกระทงค่ะ ปีนี้นะคะก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า นั่นเองค่ะ วันศุกร์หน้านี่แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นหลายที่นะคะที่จะจัดงานลอยกระทง เขาก็เริ่มเตรียมงานกันแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงแม่จะถ่ายบรรยากาศลอยกระทงที่บ้านน้องเชอมีเนี่ยให้ดูกันนะคะ ปีนี้เราวางแผนว่าจะไปลอยที่อรัญกันค่ะ เพราะตรงกับวันศุกร์ก็คือเลิกโรงเรียนนะคะรับพี่เชอมีเรียบร้อยก็จะแวะลอยกระทงที่อรัญกันค่ะ งานจัดยิ่งใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามรับชมกันนะคะอ่าตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วค่ะ นี่นี่ถึงบ้านเราแล้วค่ะ ซอยบ้านเราแบบน้ำท่วมตลอดไม่เคยแห้งนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนนี้เราถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนเอ
น้ำโค้
่
ก
ย ไหนอันไหนของพี่เชอมี
แล้วพยาบาล
ของพี่เชอมีสีม่วงสองอันใช่ไหมคะ อันไหนดูส
ทีนี้
ิ
ลาบูบู
โอ้ยเปิดออกมาแล้วไหนเอ่ย
น้ำโค้กซ่าซ่ากินรถ
รถรถโค้กไหนแม่ดูสิ นี่ค่ะเพื่อนๆของพี่เชอมีนะคะ เป็นรถกระป๋องโค้กน่ารักน่ารักนะคะ
คนจะเป็นลา บูบูคนจะเป็นรถพยาบาลตุติ
<laughs> มีล้อสองล้อนะคะเพื่อนๆอ่ะพี่เชอมีไหนคะพี่เชอมีอีกเปิดอีกอันนึงลูก
นี่รถพยาบาล
จ้าจ้าน้องมินดา
ลาบูบู
ค่ะน้องมินดาแป๊บนึงนะคะ
ลาบูบู
เออโอ้ยไหนของพี่เชอมีไหน
ลาบูบูขี
ไหนเอ่่ยลาบูบู
มาโยก
ไหนอ่ะอุ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ย อุ้ยเพื่อนๆจ๋าน่ารักมากเลยนี่ค่ะ
อยากให้เว
ขี่อ่ามาโยกน่ารักมากนะคะ
ให้มันดิ้น
สีน้ำตาลนะคะโอ้ถูกใจเด็กๆเลยค่ะได้ลาบูบูคนละตัวนะคะไม่ต้องมีปัญหากันค่ะอ่ะพี่เชอมีเอาไปลูกอันนี้ของพี่เชอมี นี่เพื่อนๆรถโค้กของพี่เชอมีวิ่งเร็วมากไถกลับหลังนะแล้วก็ปล่อยไปเลยไปหาพี่เชอมี <laughs> ไหนพี่เชอมีไถมาหาแม่สิลูก โอ้ยหมุนติ้วเลยค่ะไหนไหนไถมาหาแม่ตรงๆสิลูกอุ้ยผิดทางแล้ว <laughs> เอาล้อไว้ข้างหลังลูกเอาล้อไว้ข้างหลัง โอ้ยวิ่งไปแล้วค่ะเพื่อนๆไหนคะของน้องมินดาไหนดูสิ
บาน
โอ้ยโอ้ยรถพยาบาลเหรอจ๊ะมินดาไหนแม่ดูสิคะอุ้ยไข่สีขาวน่ารักมากเลยจ้า โอ้สรุปว่าเป็นรถพยาบาลเหรอคะเนี่ย
เอมเบอร์
พี่สาวน้องสาวแอมเบอร์ใช่ไหมคะ
มันมีข้างหลังอ่ะ
ไหนอะโอ้ย
นี่ไง
น่ารักปุกปิ๊กมาก โอ้ปุกปิ๊กสุดๆเลยไหนวิ่งได้ไหมเชอมีดูสิคะเดี๋ยวมินดาให้พี่เชอมีเล่นให้ดู โอ้มันวิ่งได้เหมือนเหมือนของมินดาของเชอมีเลยอะโอ้สุดยอดมากอ่ะพี่สาวจ๋าเปิดอีกไข่หนึ่งลูกของน้อง นี่ของน้องมินดานะคะ
จะมาเปิดเทมโพลีจะให้แม่ให้
ได้ลูก ไหนจ้าได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อ่าน้องมินดาเปิดแล้วไหนเอ่ย
ลาบูบู
อุ้ยลาบูบูของมินดาน่ารักจังเลยอ่ะไหนแม่ดูสิคะอุ้ยสองตัวคู่กันโอ้ยคุ้มค่าอยู่นะคะเพื่อนๆไข่ละสิบบาทใบละสิบบาทไหนเนี่ยค่ะของเขาน่ารักมากเลยอ่ะพ่อดูลาบูบูแล้วแต่ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะชินจังก็น่ารักโดเรมอนก็น่ารักคือเรายังไม่ได้แล้วก็มาริโอน่ารักมากเลยอ่ะต้องเสี่ยงดวงเอานะคะเพื่อนๆเราหมุนแล้วก็แล้วแต่ว่าอะไรจะตกลงมาหาเราใช่ไหมคะพี่สาว <laughs> แล้วแต่ว่าอะไรจะหล่นลงมาหาเรานะคะ
แม่จ๋ามันเหมือนน้ำแป้งชัดๆหน่อย
จ้าเหมือนแอมเบอร์มากเลยอ่ะพี่สาวนี่ตัวหมุนเลยนะเนี่ยพี่สาวของเราเนี่ยโอ้ยมือฉมังเลยนะจ๊ะหมุนคล่องปึ๊ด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 เลยอะพี่สาวของเรา
บูบู
และนี่นะคะเป็นลูกที่พี่เชอมีอ่าได้มาวันก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่แกะให้ดูอันนี้เป็นของที่มีประโยชน์หน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นยางลบนะคะนี่พี่เชอมีได้มาวันก่อนคือใช้ไปแล้วล่ะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะเพราะพี่เชอมีมียางลบอยู่แล้วเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะมีประโยชน์หน่อยนะคะ นี่ยางลบปานีโมน่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนๆสรุปวันนี้ค่ะเพื่อนๆสองสาวได้รถโค้กหนึ่งคันรถพยาบาลสีฟ้าหนึ่งคันลาบูบูสีชมพูอุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยน่ารักมากนะคะแล้วก็ลาบูบูขี่หมียอกน่าจะเป็นหมีนะคะพี่สาว <laughs> น่ารักมากเลยค่ะพวงกุญแจเนี่ยโอ้แบบห้อยกระเป๋านักเรียนได้เลยนะคะ แตนแตนแตนสองสาวจ๋าอันนี้รางวัลพิเศษค่ะอู้ช็อกโกแลตสีชมพูนะคะ
อยาก
กับสีดำโอ้ยของใครสีไหนเอ่ยอันนี้พ่อพ่อแอบเซอร์ไพรส์นะคะซื้อให้สองสาว
แม่จ๋าเลยมันเหมือนกันอะอมยิ้มอะ
มันเหมือนกันเหมือนกันเลยลูกเหมือนกันเป๊ะเลยแค่ไอ้กล่องไอ้ซองเขาคนละสีแต่ว่าช็อกโกแลตเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยทั้งรูปร่างนะคะแล้วก็สีสันนะคะกินกันเลยไหมคะ อ่ะเอาเลยค่ะ เอามินดาดึงเลย อ่าน้องมินดาหยิบเลยโอ้โหสองสาว อร่อยไหมจ้าไหนกินดูซิอร่อยไหม อุ้ยถูกใจกันอีกแล้วนะคะ ไม่เคยได้หยุดปากนะคะบ้านนี้ <laughs> พ่อมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะโอ้ย อันนี้มันอ่าช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะเด็กๆกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะเดี๋ยวฟันผุนะคะโอ้ยไหนมินดา โอ้มินดากินอร่อยมากอ่ะสองสาวจ๋าวันนี้บ๊ายบายไปพร้อมกับพี่ลาบูบูนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย สองสาวจะไปกดไข่โชว์เพื่อนอีกใช่ไหมเดี๋ยวจะได้อะไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมกันนะคะวันนี้สองสาวสนุกมากเลยอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะ
อืม